สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับตื่นกันหรือยังนะครับโอ้โหเมื่อกี้ก็เพิ่งจบไปเลยสำหรับอาร์เซนอลกับเอเวอร์ตันนะครับเมื่อกี้เนี่ยเชซุสซัดอีกแล้วนะครับจ่ายให้ซาก้าซัดอีกหนึ่งลูกครับโอ้โหทั้งยิงทั้งแอสซิสต์สำหรับกาเบรียลเชซุสนะครับทำให้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยอุ่นเครื่องครับเขียวท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเนี่ย2-0นะครับ อาร์เซนอลครับอุ่นเครื่องปรีซีซั่นได้สวยอีกแล้วครับเมื่อพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะเอเวอร์ตันไปแบบสบายเฉียดฉิวเลยนะครับ2-0โดยได้กองหน้าตัวใหม่อย่างกาเบรียลเชซุสครับที่ลงไปเป็นตัวจริงแล้วยิงประตูนำร่องด้วยนะครับก่อนที่จะจ่ายให้บูคาโยซาก้าครับบวกเพิ่มตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกสำหรับเชซุสครับนั้นเป็นการยิง3ประตูจาก2นัดนะครับที่ลงสนามให้กับทีมอาร์เซนอลแล้วนะครับโอ้โห เมื่อกี้กรรมการเป็นมิเกลอาร์เตต้าด้วยนะครับ เชซุสครับยิงก่อนในนาทีที่33นะครับ1-0แล้วกลายมาเป็นบูคาโยซาก้าครับ 2-0 ในนาทีที่36นะครับถือว่าฟอร์มจัดจ้านร้อนแรงนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเมื่อกี้ครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับเกมนี้กองหน้าตัวใหม่อย่างกาเบรียลเชซุสเนี่ยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงโดยให้เขาเนี่ยยืนค้ำหน้าให้และมีมาร์ติเนลลี่ครับโอเดกาแล้วก็ซาก้านะคอยหนุนตรงกลางมีชาก้าปาเต้ครับยืนคุมอยู่แล้วครับแผงหลังมีซาลิบานะครับที่ได้โอกาสยืนจับคู่เซนเตอร์แบ็กกับกาเบรียลฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ยมาเน้นรับครับมาในระบบ 5-4-1 นะครับโดยทิ้งคันเวอร์เลวินครับเป็นหน้าเป้าคนเดียวนะโดยมีเกรครับอัลลี่เดวิสแล้วก็ดูคูเร่เนี่ยคอยหนุนให้นะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันในเกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับฤดูกาลที่แล้วนั้นและเป็นอาร์เซนอลเนี่ยที่ถล่มชนะไป5-1ด้วยนะครับโอ้โห ก็ถือว่าสุดจัดประหลัดบอกครับจบไปเมื่อกี้ครับเอเวอร์ตันโดนล่อไป 2-0 นะครับเกมอุ่นเครื่องกับอาร์เซนอลเมื่อกี้นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าครับสวีดัสสวัสดีครับ